สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วเดินผ่านมาทางต้นกระท้อน เห็นต้นกระท้อนเหลืองหล่นเต็มเลยจ้ะ ป้าแป๋วก็เลยจะพาทุกๆคนมาดูกันเนาะ กระท้อนนี่ก็เป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยแต่ดั้งแต่เดิมนั่นแหละ เป็นผลไม้ที่คนโบราณโบราณมักจะปลูกเอาไว้ในครัวเรือนเนาะ นี่จ้ะป้าแป๋ว พามาดูลักษณะ ดูถั่วลูกเขาร่วงเกลื่อนเลย เพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะ ที่มีลมพายุน่ะ มีลมอย่างคักเลย ทีนี้มากระท่อนของป้าแป๋วที่ซุกแล้วก็เลยร่วงเลยจ้ะ นี่ร่วงเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ากระท่อนเนี่ย เขาว่ายิ่งมันช่ำน่ะ จะยิ่งอร่อย ยิ่งหวาน เดี๋ยวเราก็ เวลาเราจะกินเนี่ยเนาะ เราก็ต้องทุบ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 ให้เขาน่วมก่อน แล้วถึงจะยิ่งเพิ่มรสชาติให้กระท่อนนี่ มีรสชาติมากยิ่งขึ้น ของป้าแป๋วปลูกแบบปลอดสารจ้ะ ปลูกแบบปลอดสาร ก็เลย ไม่ต้อง กังวลว่า ต้องกินเมื่อนู่นเมื่อนี่ถึงจะหมดยานี่เงี้ยเนาะ บางทีเวลากระท่อนเขาเปลี่ยนใบน่ะ เวลาเขาเปลี่ยนสีที่ใบน่ะ ก็สวยมีสีสันดีนะจ๊ะ กระท่อนปกติใบเขาจะเขียวๆเนาะ แต่ก็จะมีช่วงฤดูที่เขา แบบเปลี่ยนสีของใบเป็นสีแดงแบบเนี้ย บางทีก็จะมีสีแดงแบบเนี้ยจ้ะ ทั่วต้นเลย ช่วงฤดูกาลหนึ่ง สวยงาม ก็มีสีสันไปอีกแบบ กระท่อนใบสีแดง จะมีสีแดงทั่วต้น สวยงามมาก นี่ก็ร่วงเต็มใต้ต้นเลยจ้ะ เดี๋ยวป้าแป๋วเก็บก่อน กระท่อนเนี่ยเราก็เอาไปกินได้หลายอย่างเนาะ ที่เขาเอาไปทำกระท่อนลอยแก้ว เอาไปทำกระท่อนแล้วก็ที่ว่าใส่พริกกงพริกเกลือน่ะ ที่ว่ากระท่อนไปใส่พริกเกลือ ก็ทำเป็นกระท่อนลอยแก้ว แล้วก็ เอาไปเชื่อม เอาไปแช่อิ่ม ป้าแป๋วเห็นเขาทำกัน แต่ส่วนมากของป้าแป๋วนี่เก็บขายสดอย่างเดียวจ้ะ กระท่อนต้นนี้เป็นกระท่อนปุยฝ้าย เนื้อจะเยอะ เนื้อจะเยอะ แล้วก็หวานด้วย เนื้อเยอะแล้วก็หวาน อันนี้อยู่ใต้ต้นกระท่อนเลย ลักษณะกิ่งลักษณะใบเขาก็อย่างนี้เลยจ้ะ นู่นยังมีลูกเขียวๆอยู่บนต้น อีกหลายลูกอยู่ อันนี้ป้าแป๋วแต่งกลางเขาให้แหวกกลางให้แสงเข้าตรงกลางต้นได้ แต่ว่าก็รู้แหละ นี่ไม้ยิกยิกนี่ อันนี้เขาขาดธาตุอาหารนะจ๊ะ ขาดธาตุอาหารเขาก็เลยมีใบยิกยิกปูดปูดแบบนี้ ก็อันนี้คือใบของเขาที่เปลี่ยนสีเป็นสีแดงสวยงาม เวลาที่เขาเปลี่ยนไปทั้งต้นเนี่ย จะดูมีเสน่ห์มากเลย ป้าแป๋วพูดไปก็หอบไป เพราะว่าก้มเก็บกระท้อน เดี๋ยวป้าแป๋วจะพาไปดูมุมจากข้างนอกสิ ว่าใบกระท้อนเนี่ยภาพรวมๆเป็นแบบไหน กระท้อนนี่เป็นต้นไม้ใหญ่นะจ๊ะเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ใหญ่ต้องใช้พื้นที่อยู่ในการปลูกกระท้อนเนาะ นี่ นี่คือภาพภายนอกของเขา กระท้อนต้นเนี่ยจริงๆเลยใหญ่โตกว่านี้อีกเยอะเลยแต่ป้าแป๋วตัดกดแต่งเอาไว้ ตัดกดแต่งเอาไว้ เขาก็เลย ต้นไม่ใหญ่มากแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ เมตร นี่ลูกเขา ไม่ได้ฉีดยาแต่ก็ไม่ได้ห่อเหมือนกันจ้ะ คือกินกันไปตามธรรมชาติเลย นู่น สวยงาม พามาดูกัน กระท้อนนี่ก็ เป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม แต่เวลากินกระท้อนอย่ากลืนเม็ดนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะไปอุด อุดตันลำไส้เนาะให้ให้เคี่ยวเอาความอร่อยอร่อยของเม็ดแล้วก็ให้คายทิ้งนะอย่าไปกลืนทั้งเม็ด เดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวลำไส้อุดตันจะเกิดผลเสียซะมากกว่า กระท้อนนี่ก็มีแร่ธาตุหลายอย่างมีประโยชน์เยอะอยู่ขอให้เรากิน ให้ถูกวิธีเนาะ ป้าแป๋วทรงเหนื่อย เดินก้มเก็บกระท้อนล่วงทรงเหนื่อย ได้มากระป๋องหนึ่ง ทรงเหนื่อยคัน ยังไงเอาไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวป้าแป๋วไปทำการปอกกระท้อนก่อน ดูซิว่าเราจะทำอะไรได้อาจจะเอาเนื้อไปแช่อิ่ม อาจจะเอาเนื้อไปดอง ยังไงก็พบกันทุกๆคลิปนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแป๋วคนบ้านสวนนะ เรื่องง่ายๆเรื่องดีๆเรื่องใกล้ตัวมีอะไร ป้าแป๋วก็จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะป้าแป๋วจะมาเล่าสู่กันฟังป้าแป๋วจะมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมนะจ๊ะกินกระท้อนทุบก่อนนะจะได้หวานๆยิ่งๆขึ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าแป๋วต้องขอตัวไปก่อนจ้า ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้าทุกๆคน